สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาแจกหุ่นวาดชุดฟรีค่ะ โดยวิธีการนะคะให้ทำตามในวิดีโอเลยค่ะ ให้พิมพ์เข้าไปใน Pinterest นะคะว่าดวงหทัยแซ่ซ่งค่ะ พิมพ์ตามที่ขึ้นในวิดีโอเลยนะคะ พอขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ ให้ทุกคนกดเข้าไปในโปรไฟล์ค่ะ หาอันที่ชื่อว่าโรงงานนะคะ แล้วก็หาที่มันเขียนว่าแจกหุ่นฟรีค่ะ อันนี้ก็อันนี้ก็จะเป็นตัวใหม่นะคะ ที่เราเพิ่งวาดลงไปนะคะ ก็สามารถไปใช้ได้นะคะทุกคน ดาวน์โหลดมาใช้ได้ไม่ได้ยังไงก็มาคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้นะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยค่ะ ให้ครบ หนึ่งพัน คนไวๆนะคะ เราจะได้มาโพสต์ในชุมชนเวลามีอะไรนะคะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ค่ะ